เรื่องของธกสกันมั่งค่ะในการช่วยเหลือเกษตรกรลูกหนี้รายย่อยนะคะ
ครับ
ทางธกสเองค่ะก็ได้เดินหน้าช่วยเหลือพักชำระหนี้พร้อมให้การอบรมฟื้นฟูศักยภาพด้านอาชีพให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลระยะที่2ค่ะ โดยนายอภิชาติกรมาทิตสุขค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยว่าธกสค่ะมีความพร้อมดำเนินมาตรการพักชำระหนี้ลูกหนี้รายย่อยในระยะที่2ตามมติคณะรัฐมนตรีเรกวันที่24กันยายนที่ผ่านมาค่ะเพื่อลดภาระหนี้ที่ยังไม่ฟื้นตัวแล้วก็บรรเทาภาระหนี้สินแก่ลูกหนี้ซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ย 15,823 ราย วงเงินหนี้อยู่ที่ 3,348 ล้านบาทค่ะ โดยธกสค่ะเปิดรับความประสงค์ในการเข้าร่วมมาตรการระยะที่2นี้ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่31มกราคม 2568 ค่ะ เพียงนำบัตรประชาชนมาใช้ในการยืนยันตัวตนได้ที่ธกสสาขาที่ใช้บริการเพื่อให้พนักงานนะคะตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลและก็ประเมินศักยภาพด้านการชำระหนี้สำหรับลูกหนี้ค่ะที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขก็จะได้รับการพักชำระหนี้ในระยะที่2ตั้งแต่วันที่1ตุลาคม 2567 ไปจนถึงวันที่30กันยายน 2568 ค่ะ
ครับตอนนี้รัฐบาลนะครับยังคงให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งในการประกอบอาชีพเพื่อให้เกษตรกรนะครับมีรายได้เพียงพอและก็สามารถชำระหนี้ได้โดยมอบหมายให้ธกสนะครับดำเนินการเสริมสร้างความรู้ ฟื้นฟูทักษะในการประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละรายภายใต้แนวทางตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นะครับซึ่งผลการดำเนินงานในระยะที่1มีลูกค้าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ย 3,787 รายนะครับโดยธกสสนับสนุนเงินทุนอัตราดอกเบี้ยผ่อนปลนผ่านผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่เหมาะสมในการฟื้นฟูการประกอบอาชีพวงเงินสูงสุดนะครับไม่เกิน 100,000 บาทเพื่อเพิ่มโอกาสให้เกษตรกรนะครับ สามารถนำเงินทุนไปใช้ลงทุนปรับเปลี่ยนการผลิตหรือว่าขยายการประกอบอาชีพรวมถึงการนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาอบรมสร้างรายได้เพื่อฟื้นฟูศักยภาพลูกหนี้อีกด้วยครับเราไปฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ
นี้ก็เป็นระยะที่ต่อเนื่องจากโครงการพักชำระหนี้ระยะที่ 1 ที่ดำเนินการตั้งแต่ปีแล้วนะครับ ซึ่งในโครงการนี้ก็จะให้พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในโครงการ ซึ่งเราได้ดำเนินการในระยะที่ 1 มาจำนวนทั้งสิ้น 45,808 รายนะครับ เป็นมูลหนี้ 9,467 ล้านบาท ได้มาเข้าสู่โครงการระยะที่ 2 วิธีการก็คือจะให้มาแสดงตนพร้อมยืนยันข้อมูลของตัวเองว่ายังอยู่เป็นปกติ แล้วก็มีเรื่องของการให้ข้อมูลทางด้านรายได้ ศักยภาพในการชำระหนี้กับธนาคารของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีลูกหนี้ที่อยู่ในโครงการ 15,823 ราย ซึ่งมีมูลหนี้อยู่ 348 ล้านครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าวันนี้ภาวะเศรษฐกิจก็อาจจะยังอยู่ในภาวะที่ยังต้องรอการฟื้นตัวนะครับแล้วก็พี่น้องเกษตรกรส่วนหนึ่งก็อาจจะประสบปัญหาภัยแล้งหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องภาวะฝนตกหนักเป็นบางช่วงนะครับการที่จะมีรายได้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเองเกษตรกรลูกค้าธ.ก.ส.เองก็ควรจะได้มีการกระจายความเสี่ยงในการที่จะประกอบอาชีพจากอาชีพเดิมที่ทำอาชีพหลักเช่นอาจจะเป็นสวนยางพาราปาล์มน้ำมันหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของทุเรียนนะครับ
อืม